ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ใครอ่ะ
ไม่มีให้เลือก
เนี่ยเธอเขาแต่งชุดบอลกันเต็มเลย
เออช่วงนี้
ไม่แต่งอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพาไปได้ปะ
เออ
เดี๋ยวโดนด่าว่า
คนเตะจริงคนเตะบอลจริงเขาไม่ค่อยแต่งหรอก
จริง
เตะบอล10 นาทีที่เหลือนั่งพักครึ่ง
แต่งตัวให้คุณมานี่น้อง
ใช่ไหม
ตอนนี้เดี๋ยวให้เรียกชื่อสโมสรฟุตบอลให้รู้จักก่อน
สโมสรฟุตบอลชื่อว่า
ก็เนี่ยเดี๋ยวไปดูชุดแล้วก็เรียกชื่อสโมสรฟุตบอล เอาให้ถูกอ่ะเอาให้ถูกอ่ะ
เอาอุ้ยเธอเขาเห็นคนในแก๊งมีสีผมซ้ำอู้เธอเบ๊ก เขาเห็นคนในแก๊งมีสีผมซ้ำกันเต็มเลยเธอลืมบทบอกกฎน้องๆหรอ
รูบี้มาตีนี่ดีกว่า
ว่าสีผมห้ามซ้ำกันนะ เธอต้องจัดกิจกรรมชิงสีผมนะถ้างั้นอ่ะ หนูมีตังค์ไหม
ได้ได้ได้
เอ๊ะ เสื้อบอลมันเลขอะไรอ่ะ อยากทำแฟนแพ้ เออเห็นปะทำไหมล่ะแฟนมันแท้เมืองดาวอ่ะจำไม่ได้สักคน ใครจำได้ก็โคตรเก่งแน่หนูบอกเลย หรือว่าถ้าหนูทำเสื้อแก๊งเป็นเสื้อเอ้าเธอบังมิดเลย
อันนี้ทีมอะไร
อันนี้เหรอแมนยูไง
แมนยูอะไรตายอย่างงี้
เอ้าก็สีแดง
อ่ะลองอีกทีดิ
บาเลนชิกาไง
สปอนเซอร์อันนั้น
เชลซีอันนี้เชลซี
อ่ะ เนี่ย
อันนี้กิมที อันนี้แบ็คพิงค์
เนี่ย
ทีมแบ็คพิงค์
ทีมอะไรทีมแบ็คพิง
อ้าวทีมแบ็คพิงค์มีเสื้อบอลเธอ คอลเลกชันใหม่
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้อะไร อันนี้ทีมอะไรทุกคนมิลานมิลาน
ไม่ใช่พี่บาร์เซโลนา
อ๋อโอเคค่ะ
อ่านั่นไงบาร์เซโลนา อันเรื่องอีกดิ อันเนี้ย
อุ้ยอันนี้เขารู้บราซิลบราซิลเนย์มาร์เนย์มาร์
อ่าโอเคโอเค
เว้ยนี่แมนยูชัวร์เอ๊ะหรือว่าหงแดงนะ หมดแหละ
เอาดิเดี๋ยวเราเอาสีอะไรเลือกเลยเขาแต่เขาไม่แต่งเขาไม่ชอบ มันใหญ่เกิน
เนย์มาร์เอ้ามันชื่ออะไร
ไม่ชอบตามกระแส
เอ้า น่ารักออก
แล้วโรนัลโดอยู่โรนัลโดนี่รู้จักปะโรนัลโด
เหรอรู้จักสิ
อยู่ทีมอะไรอยู่ทีมอะไร
อาร์เจนตินาไง
<laughs>
<laughs>
บอสถามเลยอะ
เอ้าเขาย้ายทีมมาเหรอ
แล้วเมสซี่อ่ะ เมสซี่อยู่ทีมอะไร รู้จักปะเมสซี่อ่ะ
ไม่ รู้จักที่ตัวเล็กๆวิ่งเร็วๆไง
อ่ะอยู่ทีมอะไร
เออ
ทีมชาติไทย เจเมซี่ไง
อยู่ที่ <laughs> เมสซี่เจปะเนี่ย
เออเมซี่เจไง
อ๋อเมสซี่เจ อันนี้เมสซี่เจ
ไม่ เลโอเนลเมสซี่ดิ เลโอเนลเมสซี่อะอยู่จังหวัดประเทศอะไร
ฝรั่งเศส
สวยสวยสวย
พี่แทนไม่ช่วยตอบว่าอยู่อะไร
รู้จัก
รัสเซียรัสเซียรัสเซียพูดผิดพูดผิด
อ๋อโอเคโอเครัสเซียรัสเซีย
อินเตอร์ไมอามี่
อ๋อ อะไรบอกประเทศไม่ใช่เหรอ
อยู่อาร์เจนอยู่อาร์เจน
เรารู้จัก เนมาไหมเนมา
รู้จักรู้จักที่
นี่ว่า
ที่ไหน
อยู่บราซิลไง
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอเคโอเคถูกอยู่
ที่เต้นเพลงดังๆไง
ใครอีกว่าแทนคุณใครอีก ดังๆอ่ะที่ดังๆอ่ะ
ใครกับ เอาโอเคอะบอส
รู้จักเลดวินสโมกไหมครับ
ฮะ
รู้จักไอคิมไหมไอคิมอ่ะ
คิมไหน
ทีมไหนอะพี่เลส
คิมแทยอนเหรอ
ที่ มันอยู่เมืองทองอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ
รู้เจอรู้จักว่า
ไม่รู้จักอ่ะ
อืม
ที่เป็นนักเตะอ่ะ
ที่หล่อๆเหรอ
ที่เขาไล่ออกอ่ะที่เขาไล่ออกอ่ะ ไล่ออกเจ้าชู้อ่ะไปจีบสาวอ่ะจีบแฟนเจ้าของบริษัทอ่ะ
ฮะจริงปะเนี่ย ไม่เคยได้ยินข่าวเลยแฮะ
เออ แหละ
รู้จักแต่คนที่ชื่อหล่อๆที่หน้าตาฝรั่งฝรั่งอ่ะที่แบบกำลังดังคู่มากับเมสซี่เจอ่ะ
ไอคิมไอคิม
ใครอะพี่ไออันนี้เหรอ
หล่อๆอ่ะ
อองตวนเปล่า
เออเอออองตัวอองตัวน่ะเอ๊ะอะอองตัวมันดาราไม่ใช่เหรอ
ตัวปินโต
อองตวนกิดมันอองตวนกิดมัน
แต่มันนักมวยไม่ใช่เหรอ
เขาเอ้ยเขาเตะบอลอยู่เอ้ยหรือเปล่าวะเอ้ยอันนี้เปล่าไอชาลีชะปุยอะ
อ่ะ เออเออใช่ใช่ใช่ชะปุยชะปุย
ใช่ป่ะพี่ เออ ชะปุยอะ
อองตัวมันนักมวยเด้
<laughs> บอสใช่ไหมเดี๋ยวบอส
จาก รู้จักธีรศิลป์ป่ะธีรศิลป์
นักเตะไทยเหรอ
ให้เดา ประเทศอะไร
ประเทศไทยไงชื่อธีรศิลป์ชื่อไทยขนาดนี้
ผิดแล้ว
ชื่ออะไรอะ
อยู่โปรตุเกส ใส่เบอร์7
ฮะทำไมเขาชื่อไทยจัง
พี่เลสพี่เลสเสื้อเล็กเลยพี่เลส
อืม
เสื้อบอลอะ
645
เออ ทุกคนคนนั้นมันชื่อทุกเอ้าเดี๋ยวหนูเอานี้ไปไหนน่ะเอ้าแล้วหนูปิด ทุกคนคนนั้นมันชื่ออะไรอ่ะ ที่เขาเป็นนักแสดงอ่ะนักแสดง
เกือบเองเรียกอะไรวะน้องเกือบเองอะ
20บวกอ่ะ
ภาษาอะไรเนี่ยเลส
แล้วเขาชอบนักมวยอ่ะ
เกือบเลข 107พี่
ยังไม่รู้จักเลยเกิบอะไร
เขาชื่ออะไร
เกือบ
วะเฮีย
นะ
เกือบ107
เลอะไรนะเลอะไรอะ
เกือบก็อันนี้ไงพี่ไอ้บอสไอ้อันเนี้ย ไอ้อีสานอ่ะเกือบอ่ะเขาเรียก
เลอะไรนะ
เฮ้ยเรา
เกิบกัน
เล
คนกลาง
ภาษาอีสาน
อะไรนะ
เราคนกลางเราคนกลางเราคนกลาง
บ้านเองอะน้อง พี่ภาษาเหนือ
อ่ะภาษาเหนือก็เรียกเกิบเหรอ
เลลิแบ็กเหรอโอ้โห
ใช่ครับบอส
เอออีสานเขาก็เรียกเกิบอ่ะพี่ไม่รู้อ่ะแต่ผมก็เรียกเกิบอ่ะ
ชื่อยากจัง และนักมวยที่อายุน้อยๆตอนเนี้ยที่เลชอบอ่ะชื่ออะไรนะ
อ่า
และนี่เลรู้จักคนนี้ไหมชื่อเลลิสแบ็กอ่ะ
โอ้โห
โหคือรู้จัก
FC มานาน
เธอรู้จักปะเนี่ย
ใครวะ
จ้าครับ
เธอก็รู้จักเหรอ ฮะ
ใครอะ
เอ้าเลลิสแบ็กไงเธอรู้จักปะเนี่ย
ใครวะ
อันนี้รู้จักอะดิ
คืออะไรวะอันนี้จริงๆอันนี้จริงๆคืออะไรวะ มันคืออะไรเลส
ดาราเอวีครับ
แล้วมึงก็รู้จักกันนะ
รู้จักผมดูทุกวัน หยอกครับหยอกหยอก
<laughs>
น่ากลัวมาก เออทำทรงนั้นอ่ะ ทุกคนถ้าหนูบอกว่าหนูเคยอยู่โรงเรียนเดียวกับตะวันฉายทุกคนจะเชื่อปะ
แต่งเสร็จยังเนี่ย รอแทนคุณ
แต่งเสร็จแล้วบอสไป
ไปแลนด์ไป
ไปไหนอ่ะ
เอาเมื่อกี้เขามันเข้าช้ากว่าเห
อ๋อไป
เอ้ย
รอบอส
ไม่อีก10 นาทีอีก10 นาทีไปแลนด์ก่อนก็ได้
ไปพี่เลส เอาตัวแรงไป
ให้เขารู้ยังให้เขารู้
กวางยาวคืออะไรอ่ะ แล้วพี่แชร์ถามรู้จักกวางยาวไหมคืออะไรอ่ะ
จะรู้ไหมเนี่ย
เอ้าก็ไม่รู้
จากนักบอลมันไปไหนเนี่ยกวางยากวางไหนกวางตุ้งเหรอ
อ๋อไม่รู้อ่ะ เอ้า
โอ้ไอ้เหี้ย
เมืองแต่เหรอเอ้า ใครเผา เธอเอารถใครมา
ไอ้แซลมอนพาว มาเดี๋ยวอุ้มมา
ทำไมคนในแก๊งตอนนี้มีแต่ชื่อฝรั่งจัง ไม่ไปอ่ะ
ยังไม่เคยนี่ คนรอเข้าแก๊งชื่อ อาร์นอตไทเลอร์ เพิ่งเข้าแก๊งมาชื่อรอนวิลลี่ โรดี้
คือเธอจำหมดได้ไง
จำได้
เก่งจัง
สวัสดีครับ ก้าวหน้าปะเนี่ย
ไม่พี่ ใช่ใช่
ไปส่งเลยไปส่งเลยไปส่งเลย
อ้าวก็น่าเหรอ
ไป
เพราะว่าใครวิ่ง
เออ ทำไม โอ้โห คือแป๊บนึงคือใน story จะเรียกว่าไง เฮ้ยรอนเวลลี่มึงชูเพื่อนดีอย่างเงี้ยหรอ เฮ้ยรอนเวลลี่คบกูดี ตายห่ากว่าจะพูดชื่อจบ
บอสด่วนเลยครับบอสพี่โดนไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่มีรถว่ะ
นี่ไงนี่ไปนี่
ตาย
ก้าวหน้ามีอีกป่ะคันนึง
กว่าจะพูดชื่อจบ
ไม่มีเลยพี่ลำ
รอนชุบทานอดีอย่างเงี้ยหรอ
พี่ไม่มีเหรอพี่โตแป๊บนึงนะ
ไมโครโฟนเททุบกูหน่อยอย่าง
อะไรวะ
เมื่อกี้ใครวะ
เงี้ยไมโครโฟนเทโฮปโฮปอย่างเงี้ยหรอ
แป๊บนึงนะเมื่อกี้ใครจะมาบอส ไอแซลมอน
โอ้ my god
รูบ้านมันกี่นาทีอ่ะ
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน Yeah.